สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ รับบทสายลมใน Wedding Plan The Series ครับ
สวัสดีแฟนๆแพรวนะครับผมปลั๊กนภัสนะครับรับบทน้ำเหนือครับ
กวน ดื้อ ฉลาดละกัน
พูดกินแกล้งครับ ก็คือเขาเป็นคนที่ชอบกวนคนอื่นครับ อาจจะเห็นเขาแบบลุกนิ่งๆแบบนี้ แต่ว่ารับประกันความกวนแน่นอนครับ
เขาแกล้งจริงครับ เขาเป็นน้องเล็กของกอง เขาสามารถแกล้งทุกคนได้อยู่แล้ว แบบว่าไม่มีความผิดตามมาเขาเลยแบบฟรี แกล้งได้หมด น้องเหมือนตัวนาคครับ ตัวนาคมันจะมีความคล้ายๆแมว แต่ผมรู้สึกว่าตัวนาคมันฉลาดกว่า แล้วมันก็ดู มันงุ้งงิ้งกว่า มันแบบเล่นหินว่ายน้ำปึ๊บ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 อะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเขาไม่อยู่นิ่งเหมือนตัวนาค
มองพี่ซันนี่เป็นกวางครับ ที่แบบดูนิ่งๆ แต่ว่าที่จริงเหมือนแบบคอยสอดส่องอยู่ตลอด
คือในบทอะ ตัวผมก็จะบอกกับน้ำเหนือว่าอยากได้งานแต่งเล็กๆ คนไม่เยอะก็เลยคิดว่า เหมือนกันแบบเฮ้ยไอเดียนี้น่าสนใจอยากจะได้งานแต่งเล็กๆมีแต่เพื่อนสนิทครับและที่สำคัญต้องจัดที่ทะเล
ก็คงจะเป็นเอาความชอบของตัวเองมาใส่ลงไปในงานแต่งครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็คือสิ่งที่บ่งบอกตัวเราสิ่งที่แบบความเป็นเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็แต่งตัวแบบว่ายังไงก็ได้แบบแล้วแต่แบบฟรีสไตล์เลยครับ
ชนะตอบก่อนหรือแพ้ตอบก่อน
ชนะตอบก่อน
เพลง Wish ครับของ Black Beans รู้สึกว่ามันมีความละมุนแล้วก็ชวนฝันอยู่ในเนื้อเพลงครับ
ของผมเป็น Love Story ของ Taylor Swift ละกันครับ รู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบว่าก็รักไปเลยแบบไม่เห็นต้องสนใจใครแบบว่าแค่เรารักกันก็พอ ตื่นสายครับ
ตื่นสายครับ ตื่นสายก็ผมรู้สึกว่ามันดูรีแลกซ์ก็อาจจะประมาณ9โมง10โมงครับ ต้องรีบตื่นมากินข้าวเช้า
ของผม <laughs> อันนี้เฉพาะวันที่แบบเราแบบว่าว่างหรือว่าแบบไม่ได้ไปไหน
สายหรือเย็น
แล้วก็จะตื่นเลยช่วงบ่ายไปแล้วบ้างถึงเย็นเลยครับ <laughs> ยืดครับ
เสื้อยืดครับ เสื้อยืดผมรู้สึกว่ามันมีความใส่และสบายรู้สึกทำให้เราดูเข้าถึงง่าย แล้วก็ไปได้หลายที่กว่า
เหมือนกันครับก็ชอบเสื้อยืดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแบบมันใส่ง่ายแล้วก็เหมือนแบบ mix and match กับกางเกงหรือว่า accessory อื่นๆง่ายครับ
ทะเลครับก็คือชอบทะเลมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วชอบปลาชอบเต่าก็ทะเล
ทะเลครับ ชอบทะเลครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีกิจกรรมอะไรให้เราแบบได้ทำเยอะมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
จริงๆไม่เจาะจงเลยครับแต่ที่ไปมาก็ชอบที่ตราดที่สุดครับ
ของผมเป็นโซนใต้ครับแบบภาคใต้รู้สึกว่าทะเลเขาสวยแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ไอติมครับ
ไอติมครับ
นี่เราข้อสอบกันหลายข้อเนี่ย
ลอกอะไรต่อหอมกัน
ชอบไอติมเพราะว่าเนื้อมันแน่นกว่าบิงซูมันเหมือนกับกินไปแล้วมันก็ ละลายหมดแล้ว
บิงซูรู้สึกมันหกง่ายครับแบบเวลากินทีไรมันก็จะแบบหกออกหรือว่ามันละลายแบบเรากินไม่ทันอะไรอย่างนี้คิดว่าไอติมสะดวกกว่าสตรอเบอรี่ครับ
คุกกี้แอนด์ครีมครับ อ่านหนังสือครับ
พอดแคสต์ครับ
ผมรู้สึกว่าอ่านหนังสือมันมีสารบัญเราสามารถไล่ดูได้ก่อนว่ามันเป็นแนวไหน wording มันใช่แบบ choice ที่เราชอบหรือเปล่าแต่ว่าพอดแคสต์ผมรู้สึกว่ามันใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะรู้ครับ
เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยอยู่นิ่งสักเท่าไหร่พอดแคสต์อย่างน้อยเราก็แค่นั่งฟังแต่ว่าหนังสือเราต้องมานั่งอ่านเราต้องนั่งทำความเข้าใจอะไรอย่างนี้
หนังสือภาพ
นั่นแหละเหมือนกันมันก็ต้องตีความ
โอเค
หมาครับ
หมาครับพวกผมสองคนเลี้ยงแมวกันอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วชอบหมามากกว่าเพราะว่ามันขี้อ้อนมากกว่าแมวมันunpredictable อะครับ บางทีมันก็ข่วนบางทีมันก็กัดเราใช่
เดายาก มัน friendly กับเรามากกว่าแมวเขาจะมีโลกส่วนตัวของเขาอะไรอย่างนี้ซะเยอะกว่า
บางวันก็หมาบางวันก็แมวครับ
เหมือนกันเลยครับมันแล้วแต่สถานการณ์ตอนนั้นว่าเราจะเป็นแบบนิสัยหมาหรือนิสัยแมวดี
ครับผม
extrovert ครับ
ผสมได้ไหมครับ <laughs> ครับรู้สึกว่าก็แล้วแต่วันอีกเหมือนกันว่าแบบ มันจะมีช่วงที่เราอยากอยู่กับตัวเองบางช่วงก็อยากไปเจอเพื่อนๆบ้างครับ ผสมกันไป
ส่วนของผมคือก็อยู่คนเดียวได้เฉพาะตอนนอนครับแล้วก็แบบเหมือนพอตื่นมาแล้วก็เหมือนหาอะไรทำแล้วแล้วก็เหมือนไปชาร์จพลังจากคนรอบข้างดีกว่าออกไปข้างนอกเจอผู้คน โดนจีบครับ
โดนจีบครับ มันรู้สึกเซอร์ไพรส์กว่าแล้วก็การที่แบบเราเป็นคนก้าวรุกเข้าไปก่อนผมรู้สึกว่ามันมีความกดดันมีความคาดหวังมีความกลัวต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดเรารอโดนจีบเรา มันมีความสบายใจรอตอบรับ
เหมือนกันครับแบบว่าถ้าเราเป็นฝ่ายที่แบบไปจีบเขาเราอาจจะแบบว่ามีความกังวลแบบว่าตื่นเต้นหรือว่ากลัวก็เลยแบบอาจจะไม่ได้กล้าอะไรขนาดนั้นแล้วก็กลัวแบบว่าอาจจะทำแบบอะไรผิดพลาดหรือเปล่าถ้าเราเป็นคนแบบไปจีบก็เลยแบบว่าชอบเป็นคนโดนจีบมากกว่าครับ
บ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามซันนี่ปลั๊กนะครับ
บ๊ายบายครับ ในนิตยสารแพรวฉบับเดือนกันยายนนี้นะครับ